สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแหนมนัวอยู่ที่โบตานี่บีชรีสอร์ทพัทยาจอมเทียนค่ะ แหนมพักอยู่ชั้นสามนะคะ เป็นตึกแบบนี้นะคะ หากใครชอบแบบบังกะโลก็มีค่ะ โรงแรมนี้จะติดชายหาดเลยนะคะ เข้าออกสะดวกค่ะ มีร้านอาหารให้บริการนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ มีพายเรือคายักให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำติดชายหาดค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะ มีบังกะโลติดโซนสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แต่เพื่อนๆต้องรีบจองหน่อยนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะค่ะ ที่เห็นไม่มีคนนี่เพราะว่าแหนมถ่ายตอนเช้านะคะ ทุกคนยังไม่ตื่นนะคะ ปกติคนเยอะมากๆค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้พักที่นี่นะคะ ก็สามารถมาทานอาหารแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆ เดินเที่ยวชายหาดได้เช่นกันนะคะ